สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Scottish Open สองพันยี่สิบสี่ ณ Meadowbank Sports Centre เมือง Edinburgh ประเทศ Scotland แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม แกรี่วินสัน เอาชนะหมูปากน้ำ Noppon Saengkham เก้าต่อห้า เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม สจวตบิงแฮม เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบ หกสิบสี่ คน ใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม หลงเจ๋อฮวง เอาชนะแกรี่วินสัน สี่ต่อสอง เฟรม ทำให้แชมป์เก่าตกรอบ หลงเจ๋อฮวง ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโจโอคอนเนอร์กับหลิวเห่าเทียน จางอันตาเอาชนะสแตนมูดี้ สี่ต่อสาม เฟรม จางอันตาผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างคริสเวกกินกับสกอตโดนัลสัน โจโอคอนเนอร์เอาชนะหลิวเห่าเทียน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม โจโอคอนเนอร์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับหลงเจ๋อฮวง อาลีคาร์เตอร์เอาชนะแกรมดอต สี่ต่อสอง เฟรม อาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับร็อบบี้วิลเลียมส์ที่ชนะบายเดวิดกิลเบิร์ต จอห์นฮิกกินส์เอาชนะเอียนเบิร์นส์ สี่ต่อสอง เฟรม จอห์นฮิกกินส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแบร์รี่ฮอว์กินส์กับอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์ ไรอันเดย์เอาชนะแอนโทนีแม็กกิล สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ไรอันเดย์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คอัลเลนกับเหอกัวเฉียง แบร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์ สี่ต่อสอง เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับจอห์นฮิกกินส์ คริสเวกกินเอาชนะสกอตโดนัลสัน สี่ต่อศูนย์ เฟรม คริสเวกกินผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับจางอันตา มาร์คอัลเลนเอาชนะเหอกัวเฉียง สี่ต่อหนึ่ง เฟรม มาร์คอัลเลนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับไรอันเดย์ อูอี้เจ๋อเอาชนะฝลักอาเจียบ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม อูอี้เจ๋อผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับอิสพิซิงชาดาที่ชนะบายจัดทำ เซลกัวตงเอาชนะสู้ซือ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เซลกัวตงผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คโจนส์กับเจมี่โจนส์ สจวตบิงแฮมเอาชนะจิมมี่โรเบอร์สัน สี่ต่อศูนย์ เฟรม สจวตบิงแฮมผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับเดวิดลิเล่ที่ชนะบายมาร์คเจวิลเลียมส์ แจ็คโจนส์เอาชนะเจมี่โจนส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม แจ็คโจนส์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับเซียวกัวตง ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน รับเงินรางวัล ห้าพันสี่ร้อย ปอนด์ หรือประมาณ สองแสนสามหมื่นสองพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ หกสิบสี่ คน รับเงินรางวัล สามพันหกร้อย ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ณ ปัจจุบัน ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้ม สู้สื่อในนัดที่เอาชนะแอนดิวฮิกกินสัน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม รอบคัดเลือก สอง โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ Scottish Open สองพันยี่สิบสี่ ณ Meadowbank Sports Centre เมือง Edinburgh ประเทศ Scotland ข่าวล่าสุด รอนนี่ โอซูลิแวน ประกาศขอถอนตัวจากรายการนี้ จึงทำให้ซิงซี่ฮาวชนะบาย ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปรอพบผู้ชนะระหว่างผังจิ้นสือกับดินยัง ส่วนตั้งแต่รอบ หกสิบสี่ คนเป็นต้นไปจะแบ่งเป็นสองสาย สายบน นีลโรเบอร์สันพบฟานเซงยี่ ทอมฟอร์ดพบแอนโทนีโควอสกี้ โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกับผู้ชนะระหว่างหลงเจ๋อฮวงกับโจโอคอนเนอร์ในรอบ สามสิบสอง คน ฮอสเซนวาฟาอีพบเหลยเพ่ยฟาน ชอนเมอร์ฟี่พบแดเนียลเวลส์ โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สามสิบสอง คน สจวตบิงแฮมพบเดวิดลิลี่ในรอบ สามสิบสอง คน มาร์คเซลบี้พบสจวตคาริงตัน หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham พบริกกี้วอร์เดน โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สามสิบสอง คน อาลีคาร์เตอร์พบร็อบบี้วิลเลียมส์ แจ็คลิซอสกี้พบจอร์แดนบาว ซือเจฮุยพบมาไหหลง ไรอันเดย์พบมาร์คอัลเลนในรอบ สามสิบสอง คน สายล่างรอบ สามสิบสอง คน อิสปิซิงชาดาพบอูอี้เจ๋อ จอห์นฮิกกินส์พบแบร์รี่ฮอว์กินส์ โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน กิสเวกินพบจางอันตา ผังจิ้นสือหรือดินยังพบซิงซี่ฮาว รอบ หกสิบสี่ คน ลูกาเบเซลพบจูเลียนเลเคิร์ก โจเย่หลงพบหยวนซี่จุน โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สามสิบสอง คน ติงจิ้นฮุยพบมาร์คเดวิส เดวิดกิลเบิร์ตพบแจ็คสันเพจ โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบสามสิบสองคน เซียวกัวตงพบแจ็คโจนส์ในรอบสามสิบสองคน สตีเฟนแม็กควายพบแมทธิวเซลต์ ไคเลนวินสันพบเดวิดเกส โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบสามสิบสองคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ